ศุภณัฏฐ์เหมือนตาประเดิมลูเวนสุดปัง ลงอุ่นเครื่องเกมแรกก็ทำแอสซิสต์ใส่เลสเตอร์ได้เลย เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวของน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากันหน่อยนะครับกองหน้าวัยรุ่นทีมชาติไทย อย่างที่ทราบว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยศุภณัฏฐ์ได้รับโอกาสไปค้าแข้งในลีกยุโรปนะครับตอนแรกเหมือนว่าศุภณัฏฐ์น่าจะได้ไปค้าแข้งกับเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในลีกอังกฤษที่ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกไปอยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยพร้อมกับอังกฤษเขาออกกฎใหม่ว่านักเตะที่แบบไม่ต้องมี work permit อะไรที่ยุ่งยากขนาดนั้นและก็สามารถที่จะลงเล่นได้แต่พอศุภณัฏฐ์ไปอยู่เลสเตอร์ไปไปมามาเนี่ยข่าวสารค่อนข้างจะเงียบนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ซ้อมกับทีมเลสเตอร์ชุดใหญ่ ก่อนที่จะมีรายงานว่าในช่วงก่อนหน้านี้ศุภณัฏฐ์เนี่ยไปซ้อมอยู่กับเลสเตอร์ชุด U21 ร่วมกับธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็สิทธาบุญล่านะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าศุภณัฏฐ์น่าจะไม่ได้อยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ในการลุยเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้เพราะว่าในช่วงวัน2วันที่ผ่านมาก็มีภาพของศุภณัฏฐ์นะครับได้ถูกส่งตัวไปฝึกซ้อมกับสโมสร OS ลูเวนชุดใหญ่ซึ่งเป็นพันธมิตรของเลสเตอร์ซิตี้นะครับโดย OS ลูเวนเนี่ยเขาเดินทางมาเก็บตัวที่เลสเตอร์ซิตี้เทรนนิ่งกราวด์ซีเกรฟนะครับซึ่งโอ้ได้เห็นภาพของศุภณัฏฐ์ใน YouTube ของสโมสร OS ลูเวนนะครับร่วมกับเกนตะมิซาโอะนักเตะใหม่ที่เป็นชาวญี่ปุ่นแล้วก็มีนักเตะหลายๆคนนะครับเด่นศุภณัฏฐ์ใส่ชุดซ้อมของ OS ลูเวนและก่อนที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย OS ลูเวนนะครับภายใต้การคุมทัพของมาร์คสมิธเนี่ยเขาได้ทำการลงอุ่นเครื่องในช่วง pre-season กับทีมเลสเตอร์ซิตี้โดยเกมนี้เนี่ยเขาเล่นกันทั้งหมด3 quarter ด้วยกัน quarter ละ45 นาทีนะครับ ซึ่งศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ย โอ้โหได้รับโอกาสลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องด้วยนะครับโดยเขาบอกว่าศุภณัฏฐ์เนี่ยลงเล่นใน quarter ที่3เล่นไป45 นาทีและเล่นในตำแหน่งปีกขวาซึ่งผมก็ไปนั่งดูในส่วนของคลิปวิดีโอที่ทางลูเวนเขาลงมาใน YouTube เนี่ยโอ้โหปรากฏว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตานี่น่าสนใจนะครับ ก็มีจังหวะที่มีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมทีมพร้อมกับทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นจังหวะที่ศุภณัฏฐ์ไปสุดเส้นแล้วปาดให้นาซอนเอนซิงกี้ยิงเข้าประตูไปเป็นประตูที่2ของโอเอสลูเวนในเกมอุ่นเครื่องก่อนที่จะจบเกมเนี่ยเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะโอเอสลูเวนไปด้วยสกอร์4-2ด้วยกัน เขาบอกว่าคนทำประตูของเลสเตอร์เนี่ยมีเจมี่วาร์ดี้เดนิสปลาตมาร์คอัลเบตันและเคซี่แม็กเอเทียส่วนลูเวนเนี่ยได้จากเอซิคิวบานซูซี่และนาซอนเอ็งซิงกี้ส่วนศุภณัฏฐ์เหมือนตามีชื่อเป็นคนแอสซิสต์นะครับโอ้โหถือว่าเป็นการประเดิมอุ่นเครื่องที่น่าประทับใจสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับ จริงอยู่อาจจะมีหลายสิ่งที่ต้องปรับ โหพอศุภณัฏฐ์เราเนี่ยอยู่ไทยแล้วก็ถือว่าตัวแบบแน่นเลยใช่ไหมพอไปเทียบกับไซส์ยุโรปเนี่ยศุภณัฏฐ์แลเป็นแบบตัวเล็กไปเลยแต่ก็ มีสิ่งที่มาทดแทนคือความเร็วความคล่องตัวการคิดไวทำไวซึ่งศุภณัฏฐ์ก็ทำได้ดีแล้วก็ทำได้1แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีอย่างมากของน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับให้กำลังใจกันผมว่าโอ้โหน่าติดตามอ่ะคือไปลงอุ่นเครื่องเกมแรกได้ลงเล่นแอสซิสต์ได้เลยและแอสซิสต์ใส่เลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะซึ่งถือว่าไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีและผมเชื่อว่าเขาน่าจะได้เล่นกับโอเอสลูเวนในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงในการเล่นลีกเบลเยียมค่อนข้างแน่นอนแล้วแหละเพราะว่าคงไม่ได้เล่นกับเลสเตอร์แล้วเพราะว่าเลสเตอร์เนี่ยเข้ามาไทยมาเก็บตัวอุ่นเครื่อง pre-season เดี๋ยวจะเจอกับสเปอร์ในวันที่ 23 กรกฎาคมไม่มีชื่อของศุภณัฏฐ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัวร์แล้วที่ศุภณัฏฐ์จะได้ไปเล่นกับ OS ลูเวนก่อนส่วนอนาคตจะได้ไปเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้หรือเปล่ามันก็อยู่ที่ตัวของน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เองว่าจะสามารถยกระดับฝีเท้า ผมว่า step แรกเนี่ยศุภณัฏฐ์ต้องได้รับโอกาสลงเล่นกับลูเวนก่อนไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองหรือมีชื่ออยู่ใน squad สู้ตรงนั้นก่อนไปเล่นในลีกเบลเยียมได้รับโอกาสลงเล่นลงไปแล้วยิงประตูหรือสร้างสรรค์เกมได้ ให้เพื่อนร่วมทีมยอมรับให้สโมสรยอมรับผมว่ามันจะเป็นโมเมนตัมที่ต่อยอดไปเรื่อยๆแล้วอย่างที่บอกว่าลูเวนก็เคยมีนักเตะไทยไปอยู่อย่างกวินแล้วก็มีนักเตะดาวรุ่งอีกหลายๆคนนะครับเพราะฉะนั้นให้กำลังใจน้องแบงค์กันถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเด็กคนนี้มีของอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกว่าด้วยทัศนคติที่ยอดเยี่ยมที่ออกจาก comfort zone คืออยู่ที่ไทยศุภณัฏฐ์ประสบความสำเร็จได้ต่อเลยแต่ที่บอกว่าที่ไทยเล็กไปสำหรับศุภณัฏฐ์เขาไปในครั้งนี้เนี่ยจริงอยู่ที่อาจจะยังไม่เล่นกับเลสเตอร์แต่ไปกับลูเวนเนี่ยโอ้โหอย่างที่บอกว่าโอ้โหมีแต่ประสบการณ์มีแต่ได้แต่ได้เขาสู้อยู่แล้วนะครับซึ่ง ลีกเบลเยียมก็ไม่ธรรมดานะเป็นลีกที่ตั้งแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไปชุบตัวลีกนี้ก่อนก่อนจะไปลีกใหญ่ๆนะสโมสรเจลีกเนี่ยเขาจะเป็นพันธมิตรกับสโมสรในลีกเบลเยียมด้วยแล้วก็จะส่งนักเตะชื่อดังไปเล่นที่นั่นพอประสบความสำเร็จในลีกเบลเยียมก็จะก้าวไปลีกพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันค่อยไล่ไปทีละ step ซึ่งผมว่าศุภณัฏฐ์ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็ได้รับโอกาสลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องทำได้ถูกใจโค้ชเดี๋ยวโอกาสก็มาและสิ่งที่สำคัญถ้าเพื่อนร่วมทีมยอมรับเนี่ยโหยังไง ก็มีสิทธิ์ไปได้ไกลเดี๋ยวรอดูนะครับว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ เพราะตอนนี้มันยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเพียงแค่ว่าเราไปหาข่าวมาจาก YouTube ของสโมสรลูเวนซึ่งเขามีคลิปลงเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวบุรีรัมย์กับเลสเตอร์น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งอยู่ที่ว่าจะมีการประกาศแบบไหนเพราะฉันอุ่นใจได้ผมว่าศุภณัฏฐ์น่าจะได้เล่นยุโรปในซีซั่นนี้น่าจะได้เล่นกับลูเวนในเบลเยียมค่อนข้างแน่แล้วนะครับแฟนบอลชาวไทยคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้าให้กำลังใจในส่วนของน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากันได้เยอะๆนะครับจากนั้นคลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อยล่าสุดนะครับมีการประกาศ ranking FIFA ประจำเดือนกรกฎาคมเนี่ยปรากฏว่าทีมชาติไทยของเรายังคงรั้งอยู่อันดับเดิมคือ113ครับเป็นอันดับ2ของอาเซียน อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นทางฝั่งของเวียดนาม ก็อย่างที่บอกว่า ranking FIFA ก็ส่งผลหลาย ๆ อย่าง แต่โปรแกรม FIFA Day ของทีมชาติไทยช่วงหลังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวใช้เตรียมทีมก่อนจะไปลุยเอเชียนคัพแล้วก็มีในส่วนของบอลโลกรอบคัดเลือก เดี๋ยวเราจะดูทีมชาติไทยหน ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นศึกคิงคัพที่จะไปจัดที่เชียงใหม่ อันนี้ก็น่าดูมาก หลังจากนั้นเดี๋ยวจะไปเล่น อุ่นเครื่องกับเอสโตเนียใช่ไหมแล้วก็อีกหนึ่งทีมน่าจะเป็นจอร์เจียป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็จะกลับมาเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกต่อด้วยเอเชียนคัพโอ้โหเรียกได้ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยโปรแกรมของทีมชาติไทยค่อนข้างแน่น และหลังจากโอ้โหเดี๋ยวรอดูว่านักเตะทีมชาติไทยที่จะไปลุยเอเชียนคัพจะใช้ชุดไหน จะเป็นศุภณัฏฐ์ชนาธิป สุภโชคประสานงานกันหรือเปล่า อันนี้ก็น่าดูมากๆเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใน channel ต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละมุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกัน ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆ แล้วก็ส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากันได้นะครับ อย่างที่บอกว่า ไปในครั้งนี้เนี่ยไปเพื่อพัฒนาตัวเองและกลับมาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยมีแต่สิ่งดีทั้งนั้น ส่วนบัตรเลสเตอร์สเปอร์ก็ดูกันได้เหมือนเดิม 23 กรกฎาคมนี้ เข้าไปที่ ticketmelon.com ไปอุดหนุนกันได้ แมตช์คุณภาพที่จัดที่เมืองไทยนะครับอ่ะคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ